ของชิ้นนี้มันสวยมากเลยค่ะทุกคนพี่แป้งไม่อยากให้น้องๆพลาดนะคะและ map ที่พี่แป้งจะพาน้องๆไปเล่นเนี่ยมันง่ายมากๆด้วยนะคะ นี่เลยค่ะพี่แป้งจะสอนรับดาบคริสตัลสีฟ้าชมพูนะคะ บอกเลยไม่มีไม่ได้แล้ว เขาแจกเพียงแค่ สามพัน ชิ้นของออกไปน้อยมากๆเลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์พร้อมกับอธิบายให้น้องฟังนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งวิธีการเล่นน้องๆ น่าจะดูออกอยู่แล้วค่ะ ว่ามันต้องเล่นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดู quest กันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา ซึ่งอย่างที่พี่แป้งบอกนะ ของมันเพิ่งออกไปแค่ สอง ชิ้นเอง quest ที่น้องจะต้องทำก็คือ อันแรกนะคะน้องๆจะต้องไปโลกที่ สี่ แล้วไปตีบอสตัวที่ สอง นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ quest ที่ สอง น้องๆจะต้อง craft สัตว์เลี้ยงทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ เป็นสีรุ้งหรือสี rainbow แต่ก่อนที่จะเป็นสี rainbow น้องๆต้อง craft เป็นตัวทองตัว gold ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ quest สุดท้ายเนี่ยน้องๆจะต้องเปิดไข่นะคะ ได้ตัวสีม่วงหรือตัวที่ยากที่สุดทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ และนี่ก็เป็น quest ในการที่น้องจะได้ดาบคริสตัลอันนี้นั่นเอง รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ เพราะมันอยู่ตั้งโลกที่ สี่ ต้องอีกไกลเลย ซึ่งการที่น้องๆนะคะจะไปโลกได้เนี่ยน้องๆจะต้องเปิดประตูไปโลกอื่นๆก่อนนะคะ ซึ่งประตูจะอยู่ตรงนี้ ก็ดูค่ะว่าใช้กี่ถ้วยใช้ สองพัน ถ้วยน้องๆก็ตีบอสในโลกที่ หนึ่ง ไป รีบมาทำตอนนี้เลยนะคะ